สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญ์วราดียืน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนปากพนังค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนไปรู้จักกับ การเลี้ยวเบนของคลื่นค่ะ จะเป็นยังไงงั้นเราไปดูกันเลย
การเลี้ยวเบนของคลื่นคืออะไร
การเลี้ยวเบนคือ การที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านรูที่เล็กมากๆ แล้วมีขนาดใหญ่กว่ารู ถ้าคลื่นไม่มีการเลี้ยวเบน คลื่นที่ผ่านออกไปจะมีขนาดเท่ากับรู
การเลี้ยวเบนของคลื่นเกิดได้อย่างไร
การเลี้ยวเบนของคลื่นสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อ คลื่นจากแหล่งกำเนิดเดินทางไปพบสิ่งกีดขวางที่มีลักษณะเป็นขอบหรือช่อง ทำให้คลื่นเคลื่อนที่เลี้ยวอ้อมผ่านสิ่งกีดขวางไปได้
งั้นเราไปทดลองกันเลย
โดยจากการทดลองแรกนะคะสำหรับช่องแคบที่มีความกว้างน้อยกว่าความยาวคลื่น เมื่อคลื่นระนาบเคลื่อนที่ผ่านคลื่นที่ปรากฏด้านหลังจะมีคลื่นเป็นรูปวงกลม เหมือนกับว่าช่องแคบดังกล่าวทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดแบบจุด และจากการทดลองที่สอง เมื่อมีช่องแคบสองช่อง หรือแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่ง ทำให้เกิดการแทรกสอดหรือการรวมกันของคลื่นที่ด้านหลังช่องหรือสิ่งกีดขวางได้
แล้วเขาใช้หลักการอะไรกัน
การเลี้ยวเบนได้ของคลื่นจะเป็นไปตามหลักของฮอยแกน ซึ่งกล่าวไว้ว่าทุกๆจุดบนหน้าคลื่นสามารถประพฤติตัวเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ได้
ตัวอย่างการเลี้ยวเบนในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่ง
ขณะที่เราอยู่หลังกำแพง เราสามารถได้ยินเสียงดังมาจากอีกด้านหนึ่ง แสดงว่าคลื่นเสียงมีการเลี้ยวเบนอ้อมสิ่งกีดขวางมาได้
ตัวอย่างที่สอง
เราเห็นคลื่นน้ำที่เลี้ยวเบนอ้อมเรือไปเมื่อคลื่นน้ำไหลผ่านเรือ ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้นะคะ เป็นตัวอย่างของการเลี้ยวเบนของคลื่น เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมคลิปนี้ หนูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ